ใช้เวลา 9 นาทีนะครับพลิกแซงเอาชนะไป 3-1 นะครับโอ้โหเป็น 3 แต้มที่สุดระทึกใจแทบวายเงื่อนไขนะครับถ้าเราชนะคูเวตและไปลุ้นให้บาเลนไม่ชนะเกาหลีเนี่ยเราเข้ารอบไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนจะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับแล้วก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับยอด Subscribe นะครับที่ตอนนี้ทะลุไปถึง 11,000 แล้วนะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe และก็ติดตามกันนะครับขอบคุณมากจริงนะครับอ่ะไปที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับไปพูดถึงเบื้องหลังเกมไทยลีกคู่วันเสาร์กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับไฮไลท์มันอยู่ที่ Thunderdome Stadium นั่นเองนะครับเมืองทองที่ไม่มีมาริโอคุมทัพแล้วเนี่ยแล้วรวมไปถึงยังไม่ชนะใครด้วยนะครับใน4นัดที่ผ่านมาเจอกับนครปฐมนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงอย่างมากเลยนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับเกมนี้ผมเองได้ไปนั่งดูที่ขอบสนามที่ธันเดอร์โดมเลยนะครับบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่สุดระทึกและมันจริงๆนะครับแฟนๆเมืองทองเนี่ยต้องบอกเลยว่าหายใจกันไม่ทั่วท้องแล้วก็ใจแทบวายนะครับนะฮะนครปฐมเกมนี้ต้องชื่นชมจริงๆครับว่าพวกเขามาดีมากๆเลยนะครับดาวเด่นอย่างทาคุอิโตะนะครับอาทิตย์เบิกนี่ป่วนแนวรับของเมืองทองสุดๆเลยนะครับเล่นเอาแนวรับเมืองทองเหนื่อยเลยนะครับพวกเขาเนี่ยยันมาได้ถึง 85 นาทีแล้วนะครับกำลังจะมีแต้มกลับออกไปแล้วด้วยนะครับแต่ปรากฏว่ามาเจอทีเด็ดของสเตฟานเชโปวิชนะครับที่มาริโอเนี่ยเป็นคนไปดึงเข้ามาร่วมทัพเกมนี้นะครับนั่งสำรองนะครับลงมาสวมบทบาทเป็นฮีโร่นะครับในวันที่ไร้ลูกพี่อย่างมาริโอไปแล้วเนี่ยลงมาซัด2ประตูกับอีก1แอสซิสต์นะครับงัดฟอร์มเทพในวันที่ลูกพี่ไม่อยู่แล้วนะฮะใช้เวลา 9 นาทีนะครับพลิกแซงเอาชนะไป 3-1 นะครับโอ้โหเป็น 3 แต้มที่สุดระทึกใจแทบวายใจตุ้มๆต่อมๆกันทีเดียวสำหรับแฟนๆเมืองทองนั่นเองนะฮะผมว่าช็อกทั้ง2ทีมแหละครับ <laughs> ฝั่งเมืองทองก็คงไม่นึกว่าจะชนะด้วยนะครับในเกมนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งอย่างนครปฐมเนี่ยผมก็เชื่อว่าพวกเขาก็คงไม่นึกเหมือนกันว่าเกมนี้จะไร้แต้มกลับออกไปนะครับเพราะว่าโอ้โหยันมาได้ถึงท้ายเกมด้วยแต่ปรากฏว่าก็เอาไม่อยู่จริงๆครับแนวรุกของเมืองทองมาระเบิดฟอร์มในช่วงนาทีบาปนั่นเองนะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเป็นการปลดล็อกชัยชนะของเมืองทองด้วยนะครับรอคอยมากัน5เกมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้4นัดไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตจริงๆนะครับหลังเกมผมได้สอบถามถึงความคืบหน้าโค้ชใหม่ด้วยนะครับกับทางโค้ชอุทัยบุญเหมาะนะครับที่ตอนนี้นั่งกุนซือชั่วคราวอยู่นะครับโดยทางโค้ชอุทัยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าทางผู้บริหารเนี่ยจะให้คุมทีมไปถึงเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ก็ต้องทำหน้าที่ไปก่อนแล้วก็รอสัญญาณอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ทีมผู้บริหารเลยครับว่าจะเอาอย่างไรเรื่องของโค้ชคนใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้มีมิลอสโจซิกไปนั่งชมเกมอยู่ด้วยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าดิวอะไรกันไปถึงไหนแล้วเหมือนกันนะครับแต่ทางโค้ชอุทัยเองก็พูดถึงเกมนี้ด้วยเหมือนกันว่าพยายามปลุก DNA ของเมืองทองให้กลับมานะครับแล้วก็กลับมาได้จริงๆในเกมนี้นะครับเพราะเห็นได้ชัดได้ว่าในเกมนี้ไม่ยอมแพ้จริงๆนะครับสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วก็สามารถเก็บ3คะแนนได้นั่นเองนะครับก็รอดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แฟนๆกิเลนผยองนะฮะเพราะว่าจากนี้นะครับโอ้โห หนักเลยครับจะต้องออกไปเยือน8เกมติดต่อกันอย่างที่เราทราบข่าวนะเพราะว่าสนามธันเดอร์โดมเนี่ยติดภารกิจแล้วก็อีเวนต์หลายงานเลยนั่นเองนะครับก็รอติดตามผลงานกันต่อสำหรับเมืองทองใน8เกมข้างหน้าต่อจากนี้ที่จะต้องไปเยือนทั้งหมดเลยนะครับอ่ะนั่นคือเบื้องหลังเกมคู่เมืองทองกับนครปฐมนะครับไปกันที่อีกประเด็นนึงครับไปติดตามช้างศึกชุดเอเชียนเกมกันหน่อยนะครับจะลงสนามเกมนัดชี้ชะตานัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะครับเจอกับคูเวตนะครับก็ต้องแย่งกันเข้ารอบนะครับต่างฝ่ายต่างมี1แต้มเหมือนกันนะครับเงื่อนไขนะครับถ้าเราชนะคูเวตและไปลุ้นให้บาเลนไม่ชนะเกาหลีเนี่ยเราเข้ารอบไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับก็คือต้องชนะไว้ก่อนนั่นเองนะฮะว่าง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ชนะทีนี้ละเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าจะต้องไปลุ้นหลายเงื่อนไขหลายต่อเลยนะครับในการที่จะลุ้นเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์นั่นเองนะครับทางโค้ชอิสระศรีทโรบอกว่าคูเวตเนี่ยเขามีทั้งข้อบกพร่องแล้วก็จุดเด่นที่อันตรายนะครับเราก็ซ้อมเข้าทำแล้วก็ป้องกันลูกโต้กลับและเกมรุกของเขาด้วยนะครับสถานการณ์ในตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ดีมากๆเลยเพราะเราเจอสถานการณ์นี้มาบ่อยแล้วนะครับหลายคนก็มีประสบการณ์ทั้งทีมงานด้วยนะครับเป็นอีกสิ่งที่ทำให้เราโตขึ้นเกมนี้เราต้องใช้ผู้เล่นที่พร้อมมากที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับฝากแฟนบอลช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับขณะที่จักรพงษ์แสนมะฮุงนะครับกองหลังบอกว่าการเจอคูเวตเป็นเกมที่ยากแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาต้องการ3แต้มเพื่อเข้ารอบต่อไปเช่นเดียวกับเรานะครับสำหรับทีมเราก็มีความกดดันเล็กน้อยเหมือนกันเพราะว่าเรามีขุมกำลังที่ไม่ใหญ่มากบางคนอาจจะยังไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับแต่ก็เชื่อว่าถ้าใครได้โอกาสลงสนามก็จะพยายามทำให้อย่างเต็มที่ก็รอเชียร์กันนะครับสำหรับช้างศึกจะดวลกับทางคูเวตนะครับเตะเวลา 6:30 น.นะครับถ่ายทอดสดที่ PPTV แล้วก็ AIS Play นั่นเองก็รอติดตามเชียร์กันนะฮะคุณผู้ชมฮะนั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ YADP Thailand นะครับ United Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์ด้วยนะครับสำหรับเยาวชนอายุ 8-12 ปีนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ในงานนี้ด้วยใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ลงทะเบียนได้ที่ QR code ที่ภาพนี้ได้เลยนะครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ Chu ปรัชญาอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ